ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เปลี่ยนสนามการค้าให้เป็นสนามรบ ในเดือนสิงหาคมปี 2531 อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงคือพลเอกชาติชายชุณหวัณได้ประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า ซึ่งเป็นนโยบายที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งทางการทหารกับประเทศกัมพูชา และส่งเสริมการทำธุรกิจร่วมกันกับประเทศในกลุ่มอินโดจีนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านที่มักมีเหตุกระทบกระทั่งและรบกันที่เขตชายแดนมาตลอด พลเอกชาติชายดำรงตำแหน่งนายกประมาณ 2 ปีครึ่ง และเศรษฐกิจในช่วง 3 ปีตั้งแต่ปี 2531 เติบโตเกิน 10% ต่อปีถึง 3 ปีติดต่อกันกลายเป็นประเทศที่เติบโตสูงที่สุดในโลก ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สะท้อนการเติบโตของ GDP และการเปลี่ยนแปลงนโยบายและการเมืองของประเทศไทย โดยการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงจากประมาณ 450 จุดในช่วงที่มีการประกาศนโยบายเป็นกว่า 1,700 จุดในช่วงปี 2537 หรือเป็นการเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 4 เท่าในเวลา 5 ปีครึ่งเท่ากับผลตอบแทนทบต้นประมาณ 28% ต่อปีและกลายเป็นยุคทองของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทย ที่ร้อนแรงเกินไปจนต้องประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในปี 2540 เวลาผ่านมา 37 ปีแล้ว ขณะนี้ทุกอย่างในประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถดถอยลงโดยเฉพาะการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และความคิดหรือนโยบายเกี่ยวกับการเมืองการค้าและความสัมพันธ์กับนานาชาติ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา และดูเหมือนว่า เราไม่ได้มีความคิดที่จะแก้ไขให้สงบลงคนหลายกลุ่มเรียกร้องให้ไทยรบ ถ้าจะเปรียบไปก็คล้ายๆกับว่า เรากำลังเปลี่ยนสนามการค้าให้เป็นสนามรบในยามที่เศรษฐกิจ และตลาดหุ้นกำลังถดถอยลงอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน บางทีผมก็คิดว่าโลกนี้ก็มีวัฏจักรของตัวเอง ช่วงที่พลเอกชาติชายประกาศนโยบายของประเทศไทยนั้นโลกเองก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สงบสุขขึ้นสงครามกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยประเทศหลักๆส่วนใหญ่กำลังเปิดประเทศทำการค้าขายกันอย่างกว้างขวาง อุดมการณ์ทางการเมืองเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความคิดชาตินิยม หรือสังคมนิยมที่พูดว่าเป็นซ้ายหรือขวาเริ่มตกยุค มีแต่การพัฒนาการทางเศรษฐกิจให้เติบโตโดยอาศัยระบบทุนนิยม และการเปิดประเทศค้าขายกันอย่างเสรีทั่วโลกเท่านั้นที่เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จและสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับมวลมนุษยชาติ แต่แล้ววัฏจักรแห่งความรุ่งเรืองก็เริ่มเปลี่ยนไปย้อนหลังไปหลายปีโลกก็เริ่มมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่สงครามยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งดำเนินต่อมาถึงวันนี้ก็กว่า 3 ปีแล้ว ที่ยังหาจุดจบไม่ได้ ต่อมาก็เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและล่าสุดก็คือสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่เพิ่งโจมตีทางอากาศต่อกันเมื่อ 2-3 วันมานี้เอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไร นอกจากสงครามจริงๆแบบใช้อาวุธห้ำหั่นกันแล้วโลกยังเริ่มเห็นสงครามยุคใหม่ที่รัฐชาติต่อสู้กันด้วยการค้าและการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยี เพราะการบอกว่าใครหรือชาติไหนจะเป็นผู้ชนะและมีอำนาจในโลกยุคใหม่นั้นระดับของความสามารถทางเศรษฐกิจ หรือ GDP และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี คือสิ่งที่จะตัดสินและนี่ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันคือสงครามการค้าที่อาศัยการตั้งหรือกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะทำให้ประเทศได้เปรียบในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่จะทำให้ได้ชัยชนะและเป็นมหาอำนาจของโลกต่อไปในอนาคต สงครามการค้าระหว่างประเทศนั้น สุดท้ายก็ต้องสะท้อนไปยังเศรษฐกิจและตลาดหุ้น ว่าที่จริงช่วงที่เริ่มประกาศสงครามโดยประธานาธิบดีทรัมป์ดัชนีหุ้นหลักๆของอเมริกาก็ตกลงมาอย่างแรงซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าสงครามนั้นมีแต่จะทำลายล้างเกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจรุนแรงโอกาสที่ทำสงครามแล้วชนะและทำให้ประเทศร่ำรวยขึ้นซึ่งส่งผลให้ดัชนีหุ้นวิ่งขึ้นไปนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยในโลกยุคใหม่พูดง่ายๆสงครามในโลกยุคใหม่นั้นมีแต่ผู้เสียหายทั้งฝ่ายผู้แพ้และผู้ชนะไม่เหมือนในอดีตที่ผู้ชนะมักจะร่ำรวยจากการได้ครอบครองทรัพยากรและความมั่งคั่งจากผู้แพ้ อย่างไรก็ตามถึงวันนี้หลังจากการประกาศสงครามการค้าดัชนีหุ้นของอเมริกาเริ่มจะปรับตัวกลับขึ้นมาบ้าง หุ้นหลักๆบางตัวกลับขึ้นมาเกือบเท่าเดิมก่อนที่จะตกแต่หลายตัวก็ยังแย่อยู่มาก อาทิเช่นหุ้นอย่างเทสลาที่ประสบกับการตกต่ำลงของยอดขายและกำไรที่เป็นผลส่วนหนึ่งจากเรื่องของสงครามการค้า เราคงต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจและตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรเมื่อสงครามการค้าดำเนินต่อไปยาวนานพอและเริ่มเห็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นของคู่สงครามแต่ละฝ่าย มองในภาพที่เล็กลงมาในระดับอุตสาหกรรมและตัวหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เราก็เริ่มเห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นมากมายเริ่มตั้งแต่สงครามรถไฟฟ้าที่มีการประกาศลดราคาขายลงแบบบ้าคลั่งคืออาจจะต่ำกว่าต้นทุนโดยเฉพาะในรถจากจีนซึ่งมองดูแล้ว การลดราคาแบบนั้นก็จะต้องโดนคู่แข่งประกาศลดราคาตามเพื่อรักษาตลาด สุดท้ายทุกคนก็เสียหายกันหมดโดยไม่มีใครชนะและสุดท้ายก็จะมีบริษัทหรือยี่ห้อที่ต้องเจ๊งเพราะอ่อนแอว่า ในประเทศไทยเองนั้นเราก็มีสงครามส่งด่วนซึ่งก็เป็นสงครามระหว่างผู้ให้บริการส่งพัสดุหรือสินค้าซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตสูงมาก และแทบทุกบริษัทต่างก็พยายามแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดเพื่อที่จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านการลดราคาค่าส่งอย่างบ้าระห่ำผลก็คือทุกคนเจ็บหนักขาดทุนกันมากมายและบางรายก็เจ๊งไปเลย ในภาพยนตร์ซีรีส์ที่กำลังดังมากใน Netflix เรื่องสงครามส่งด่วนนั้น อาจจะเห็นว่ามีผู้ชนะที่จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป แต่ในชีวิตจริงผมคิดว่าทุกคนต่างก็เจ็บปางตายและอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรผมคิดแต่ว่าสงครามนั้นส่วนใหญ่แล้วจะทำให้ทุกคนเจ็บและยากลำบาก ซึ่งในที่สุดก็มักจะสะท้อนลงมาที่หุ้น เช่นเดียวกันสงครามล่าสุดอีกกรณีหนึ่ง ที่ประกาศออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่สื่อพาดหัวกันว่าเป็นสงครามสุกี้ ซึ่งก็เป็นการประกาศลดราคาอาหาร โดยการทำโปรโมชั่นขายสุกี้แบบบุฟเฟ่ที่ราคาต่ำมากของหลายบริษัท ซึ่งส่งผลให้ร้านอาหารแบบอื่นๆ ที่ไม่ได้ปรับลดราคาต่างก็เหนื่อยกันไปหมด เพราะขายอาหารได้น้อยลงมาก เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออาหารภัตตาคารนั้นเป็นคู่แข่งกันทั้งนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ขายสุกี้ก็ถูกกระทบไปด้วย และหลายร้านก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำโปรโมชั่นสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นสงครามอาหารภัตตาคาร ที่อาจจะทำให้บริษัทที่อ่อนแอต้องเจ๊งและออกจากตลาดไป ข้อสรุปของผมโดยรวมก็คือในช่วงนี้ดูเหมือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ภาวะของความปั่นป่วนโลก มุ่งเข้าสู่การสู้รบแข่งขันกันรุนแรงขึ้นในทุกด้าน ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงหรือเป็นหายนะทั้งฝ่ายที่แพ้หรือชนะมีโอกาสน้อยมากที่ผู้ชนะจะกินรวบหรือได้ประโยชน์จากสงคราม ในขณะที่ผู้แพ้นั้นมักจะเจ็บหนักบางทีถึงตาย ดังนั้นหากมองในสายตาของนักลงทุนแล้ว การลงทุนในสถานการณ์ของสงคราม จึงเป็นความเสี่ยงที่ได้ผลตอบแทนต่ำกว่าที่ควรเป็นและมีโอกาสเสียหายหนัก ถ้าไม่จำเป็นก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือรอ สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ